คุณเพิ่มเติมครับทางด้านฟอร์เต้ครับอาหารเสริมชีวโมเลกุลครับปรับค่าการทำงานของไตให้มีประสิทธิภาพบำรุงเลือดเลือกฟอร์เต้นะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก เก้า สี่ หนึ่ง แปด ครับแล้วก็เครื่องปรับอากาศมาเวลเย็นไวเย็นนานทนทานรับประกันคอมเพรสเซอร์ถึงสิบสองปีครับติดตามกันต่อครับยกที่สามครับครึ่งทางแล้วนะครับ ของการถ่ายทอดสดคู่ที่สองครับมาถึงนี่ใส่กันเลยครับ หมัดกับแข้งครับโอ้นี่ครับโดนกันคนละทีครับ
จะกลุยทางต่อไป ในอนาคต วางซ้ายเนียนเหลือเกินนะ จังหวะเพชรต้องถึงตัวแล้วครับโอ้ยหมัดซ้ายขวา เข้าจังหนับทั้งสองหมัดเลยนะครับ หมัดซ้ายก่อนเหมือนที่บอกว่าห้ามกระพริบตามีดีให้ดูมีทีเด็ดให้ยกสามครับเพชรพรัญชัยจากทุ่งสงนครศรีธรรมราชชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่สามครับนี่ฮะ
คู่นี้จบเพียงแค่ยกครับ
ครับวันนี้ โรเบิร์ตเสริมหมัดเอาแต่ลูกนี้จะเกี่ยวไม่ลงเลยนะครับ พลอยรุ่งเพชร โรเบิร์ตจะเทอีกครั้งก็ยังไม่ได้ครับกรรมการพงพันธ์แยกออกมา
จำเป็นต้องเดินเร็วขึ้นแหละครับโรเบิร์ตครับ เนี่ยครับเพราะว่าพลอยรุ่งเพชรนี่จังหวะฝีมือจ๋าอยู่แล้วครับ โรเบิร์ตต้องใช้ลูกดุดันนะครับเอาละครับหมัดขวาครับ แข้งขวาไปครับพลอยรุ่งเพชรนี่ยกซ้ายบางพยายามจะกวาดล่างแล้วหมัดขวาครับอ่าตั้งแขนแทงเข่าเสียบซ้ายมาครับไม่ถึงครับดึงตัวหลบได้ทันครับโรเบิร์ต
หมัดขวาซ้ายเฉียดไป เอาใหม่นี่ฮะขวา เร่งเกมแล้วครับหนักๆคำใหญ่ๆนะครับโรเบิร์ต เอาล็อกสะบัดไม่ออกเหมือนกันครับ
ครับเนี่ยครับ บีบเกมเร็วครับ ทำได้ดีขึ้นครับแม่โอ้ยแม่ฮุกซ้ายครับมีแกว่งแล้วนะครับมีแกว่งครับพลอยรุ่งเพชรครับโอ้โหไปตั้งรับตั้งหลักรับเยอะเอาแทงเข่าขวามาหมัดขวาเจอศอกขวาขึ้นเอาหมัดซ้ายมาอัปเปอร์คัตขวาครับหมัดขวาครับแม่มึนหรือเปล่าครับหมัดซ้ายเจอศอกขวาโต้
เอา ต้องบล็อกให้อยู่ครับ
เพชรเจอหมัดเอา
บาดเสียวแล้วครับ
ตั้งลำได้ขวางแล้วเสียบ แข้งขวามาเอาแล้วครับ แม่เกมนี่บีบหัวใจทั้งคู่ ขวามาเจอหมัดอีกแล้วครับ แม่เป็นจุดที่ทำให้พลอยรุ่งเพชรวันนี้นี่ต้องพะวงครับ
ที่แล้วไม่ได้แล้วนะครับ
หมัด
ยกนี้นี่ต้องกระตือรือร้นขึ้นมาหน่อยครับเอาเทจังหวะนี้ล้มลงแม่ทำอะไรไม่ได้แทงขวาขวาราคา
โรเบิร์ตยังไงครับ
โอ้วันนี้นิ่งๆครับโรเบิร์ต แต่ว่าจะประคองเกมได้
น้องนักมวยครับ รวมไปถึงอาวุธให้มันหลากหลายด้วยครับ
ถ้าหากว่าติดถอยอย่างเดียวรับอย่างเดียวเนี่ยเดินไม่เป็นก็ยุ่งครับ เอาละครับเร่งได้ครับเวลายังมีโอกาสก็ยังมีแพ้ชนะเป็นไปได้ครับ
หมดยกสุดท้ายครับ ก็ขอโทษกันครับนี่ฮะ แล้วก็หันไปชูมือให้กับมุมน้ำเงินครับ โรเบิร์ตสอธนบวรจากอุบลราชธานี เป็นฝ่ายชนะคะแนนพลอยรุ่งเพชรทีเด็ดเก้าเก้าครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้า